สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับปังปอนอีกแล้วนะครับ ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรี วันนี้ปอนอยู่ในช่อง YouTube ของบอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับ แน่นอนว่ากลับมาพบกับปอนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับรถสวยคุณภาพดีที่บอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับ สำหรับวันนี้ปอนจะพาเพื่อนๆมาชม Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech สำหรับเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด สีดำ เป็นรถโฉมใหม่แล้วนะครับสำหรับ Nissan Almera e Sportech นะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ เป็นรถที่ใช้งานสะดวก ขนของได้เยอะกว่ารถในรถอื่นใน segment เดียวกันนะครับ ก็ เดี๋ยวปอนจะพาไปชมว่าสำหรับรถคันนี้มีอะไรที่ติดมากับตัวรถบ้าง ก็สำหรับไฟหน้าตัวนี้นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แต่ว่าเจ้าของเก่านะครับ เปลี่ยนเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นของแต่งที่ได้ติดไปกับตัวรถที่มาจากเจ้าของเดิมเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเก่ามาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าที่ติดมากับตัวรถนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนใดๆ ไม่มีไม่ผ่านการดัดแปลงสภาพรถ ในส่วนของตัวเครื่องหรือว่าตัวถังต่างๆนะครับ สำหรับคันนี้ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech เนี่ยจะมีไฟหน้าแบบ Daytime Running Light ติดมาให้ด้วย เพื่อความสะดวกสบายในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้น แล้วก็ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้เดี๋ยวปอนจะพาไปดูในส่วนของด้านยางกันนะครับ สำหรับยางสำหรับยางของรถคันนี้นะครับ เป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยางใหม่นะครับ ยางเพิ่งออกมาปีที่แล้วเลย แล้วก็เป็นแม็กแต่งของอากินะ แล้วก็เป็นบัมเบรกเปลี่ยนเป็นแบมโบมาด้วย ก็เป็นของแต่งที่ได้ติดมากับเจ้าของเก่านะครับ ถือว่าสวยงามคุ้มค่าต่อการใช้งานเลย แล้วก็คันนี้รถไม่วิ่งไม่เยอะเลย สำหรับคันนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยในส่วนของด้านข้าง เพื่อเพิ่มความชัดเจนในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็เพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นมากยิ่งขึ้น กระจกกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเป็นระบบปรับพับไฟฟ้าทั้งสองบานเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวจับเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถเพื่อเพิ่มความสวยงามดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระและด้านหลังกัน ในส่วนของด้านหลังอย่างที่บอกไปไฟท้าย เป็นไฟท้ายแบบ multi-reflect แต่ว่าเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้ว ก็จะมีโลโก้ e Sportech ตัวนี้ เพราะว่าเป็นรุ่นของ e Sportech นะครับ โลโก้เดิมยังอยู่ครบ ยังมีโลโก้ของ Nissan อยู่ครบ แล้วก็โลโก้ Almera อยู่ครบนะครับ และตัวนี้ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ มีสปอยเลอร์ด้านหลังติดมาให้เล็กๆแบบนี้ด้วยเพื่อเพิ่มความสวยงาม และที่สปอยเลอร์ยังเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นมากยิ่งขึ้น โดยมีไฟเบรกติดมาให้ด้วยนะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสามจุดจะมีทั้งซ้ายกลางแล้วก็ขวา เพิ่มความปลอดภัยในการถอยหลังให้ผู้ใช้รถมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวปอนจะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้เนี่ยสามารถเปิดได้จากทางด้านหน้าเลยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระรถคันนี้นะครับก่อนอื่นเลยพามาดูก่อนเลยนี่รอยอาร์ครอยผุรอยน็อตไม่ผ่านการไขไม่ผ่านการทำสีไม่ผ่านการชนหนักแน่นอนนะครับรับประกันไม่ผ่านการชนชนหนักไฟไหม้จมน้ำแน่นอนนะครับซื้อรถที่บอยรถบ้านรับประกันให้เลย ก็ภายในส่วนของห้องเก็บสัมภาระเนี่ยในส่วนของ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech เนี่ยจะกว้างกว่ารถคันอื่นใน segment เดียวกัน คุณสามารถเอาไปเก็บของได้สะดวกสบายได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้นะครับยังมียางอะไหล่และอุปกรณ์แม่แรงอุปกรณ์เสริมทั้งหมดยังอยู่ครบนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลย ก็จะมีประมาณในมีประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระก็สำหรับเจ้า Nissan Almera เนี่ยเรารับประกันให้เลยว่าไม่ผ่านการชนหนักหรือว่า จมน้ำไฟไหม้แน่นอนครับ ในส่วนของด้านในของเจ้า Nissan Almera เนี่ยครับ ภายในเนี่ยข้างบนกว้างกว่ารถคันอื่นใน segment เดียวกันคือเราสามารถนั่งได้สะดวกสบายมากแล้วก็ภายในค่อนข้างกว้างไม่อึดอัดไม่เทอะทะไปในการนั่งแล้วก็ขับสบายมากๆสำหรับ เจ้า Nissan Almera ตัวนี้เนี่ยเป็น กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่ด้านและที่สำคัญนะครับในเรดิโอในแอร์ของรถคันนี้ยังเป็นแอร์ manual หมุนมือคงความคลาสสิกไว้ด้วย แล้วก็ในส่วนของเรดิโอของเจ้ารถคันนี้นะครับสามารถรองรับได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลยกันทีเดียว ในส่วนของข้อมูลเสริมนะครับสำหรับเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech ถือว่าประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับในช่วงนี้ที่น้ำมันแพงท่านใดที่สนใจรถที่ไม่กินน้ำมันมากจนเกินไปสามารถถอยคันนี้ไปขับได้อย่างประหยัดและสะดวกสบายเลยครับก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ เกียร์ออโต้ ปกติทั่วไปนะครับเบรกมือแบบปกติทั่วไปยังมี power outlet มาให้ด้วยตรงนี้เพื่อบางคนอาจจะต้องชาร์จแบตหรือว่าอาจจะต้องทำอะไรในการขับรถนะครับก็คือว่าสะดวกสบายและเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากกว่านั้นเลยมีพรมสีแดงปูให้ด้วยสำหรับที่รองที่รองเท้านะครับสวยๆเลยแล้วก็ในเบาะของตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้เลยครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Nissan Almera เลยนะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวปอนจะพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยว่านั่งอึดอัดหรือเปล่านั่งสบายหรือเปล่า มาถึงในส่วนของด้านผู้โดยสารนะครับสำหรับผู้โดยสารของ Nissan Almera ตัวนี้ ค่อนข้างกว้างคอนโซลด้านบนกว้างมากแล้วก็ สามารถเหยียดขาได้สบายสำหรับปอนเองที่เป็นคนสรีระใหญ่ ปอนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็คือนั่งได้สบาย สามารถเหยียดขาได้สบาย ไม่อึดอัดไม่เทอะทะเลยสำหรับ ผู้โดยสารที่ สมมุติว่าโดยสาร สองคนก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ขึ้นมา เป็นฟังก์ชันพิเศษของ Nissan Almera มีที่วางมือวางแก้วให้ด้วยตรงนี้สำหรับท่านใดที่โดยสารเพียงแค่ สอง คนด้านหลังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวปอนจะพาไปสรุปราคาในส่วนของด้านหน้ารถกันเลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังโปรโมชั่นพิเศษของบอยรถบ้านวันนี้กันเลยนะครับ ก็สำหรับในในส่วนของราคาของเจ้า Nissan Almera หนึ่งจุดสอง e Sportech ปี สองพันสิบแปด สีดำคันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ สำหรับรถคันนี้ถ้ามาจากคลิปนี้รับไปเลยส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทสำหรับบอยจากบอยรถบ้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นของบอยรถบ้านเนี่ยเรายังมีฟรีค่าจัดค่าโอน เครดิตดีฟรีดาวน์แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าและทองคำให้เลือกรับด้วยนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นโปรโมชั่นอันนี้เนี่ยถือว่าถือว่าพิเศษมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการรถไปใช้ในช่วงนี้นะครับ ประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัดค่าดาวน์ค่าผ่อนไปได้เยอะเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปอนขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทางอื่นๆของบอยรถบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่า Facebook นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ